ขอสวัสดีสมาชิกมวยหวยเป็นมวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหวยเป็นมวยไทยทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ ผมมวยหวยเป็นมวยไทยมาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการศึกมวย PPTV ช่อง 36 นะครับนะซึ่งจะถ่ายทอดกันในวันที่ 13 วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม 2565 เวลา 16:20 น.นะปกติรายการนี้จะถ่ายทอดในเวลา 11:45 น.แต่ว่า ทาง ช่องทีวี 36 นี่เขาขอเลื่อนนะครับขอเลื่อนรายการเฉพาะวันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์เดียวนะครับนะเฉพาะวันอาทิตย์นี้วันอาทิตย์เดียว จะขอเลื่อนไป ในเวลา 16:20 น.นะครับก็คือพูดง่ายๆแต่ หลังจากที่ มวยช่อง 7 จบนะครับนะก็ชมมวย ช่อง PPTV 36 ต่อเลยนะครับ สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยของผมก็ขอยืนยันทุกครั้งทุกคลิปนะครับว่าเป็นการวิเคราะห์ด้วยความตั้งใจแล้วก็จริงใจกับทุกท่านนะครับในการที่ผมนำข้อมูลมวยอะไรต่างๆมาขึ้น YouTube นั้นก็ เป็นการนำมาขึ้นด้วยความจริงใจกับทุกคนนะครับนะก็ขอยืนยันว่าผมตั้งใจวิเคราะห์มวยเต็มความสามารถทุกคู่ทุกช่องนะครับนะผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับนะ มวยผิดก็ว่ากันใหม่ครับนะมวยถูกผมก็ดีใจด้วยนะครับนะไม่เคยคุยโม้โอ้อวดใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ ถ้าเกิดว่าการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของผมนี่ท่านเข้ามาฟังแล้วเห็นว่าได้ประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับนะกดติดตามไว้นะกดไลค์ให้ผมนิดนึงนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานจริงของผมนะครับตื่นตี 4ทำข้อมูลมวยทุกวันนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับนะที่จะได้ลงให้ตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่7นะครับนะคลิปที่7ก็เป็นคลิปสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับนะ สัปดาห์นี้นี่ผมจะพากมวยทั้งหมด7ช่องนะ7ช่อง7ช่องนี่ก็ทำข้อมูลมวยในครบหมดแล้วทุกคู่นะครับนะทุกคู่ทุกช่องเหลือเพียงมวยที่ มีอะไรหลังช่างนะครับมามวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทนหลังช่างนี่เดี๋ยวผมก็จะได้มาวิเคราะห์ให้ใหม่นะครับนะเพราะการวิเคราะห์มวยของผมนั้นจะเป็นการทำงานแบบมีขั้นมีตอนแล้วก็ทำตามแผนที่วางไว้นะครับน่าจะ ข้อมูลมวยทุกคู่ ในแต่ละสัปดาห์นี่จะถูกวิเคราะห์ไว้ก่อนนะครับนะแล้วก็การวิเคราะห์ของผมนี่ก็จะเป็นการวิเคราะห์โดยละเอียดนะครับในทุกประเด็นนะแพ้ชนะนี่ ก็คงจะลุ้นกันเหนื่อยนะไม่ได้กินผมง่ายๆพูดง่ายๆเลยว่า ถ้ามวยต่อผิดทรงแบบไหนอย่างไรนี่ผมจะรู้หมดนะครับนะรูปเกมจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็พอที่จะอ่านรูปเกมได้นะครับเพราะว่าศึกษาชั้นเชิงมวยของนักมวยทั้งคู่มาแล้วเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับนะสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับนะเข้าตู้แล้วข้อมูลมวยนี่ยังน้อยนะครับนะจะได้ลุ้นได้เชียร์ก็ราคาไป 31 41 51นะไม่ทันเขาหรือว่ามี มีต้นทุนน้อยได้น้อยประมาณนี้ก็อยากจะลุ้นเชียร์มวยก่อนก็อย่าลืมนะครับนะสมัครกันได้ครับนะมวยหูเดือนละ 1,000 บาทครับนะรายเสียง VIP ก็700 บาทนะครับนะมวยหูรายสัปดาห์ก็สัปดาห์ละ300 บาทฟังกันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์การันตีว่าชี้ตัวเล่นก่อนมวยชกทุกคู่รู้ส่งนักมวยทุกคนนะครับนะคลิปนี้เป็นคลิปที่7นะท่านก็สามารถหาดูได้นะครับคลิปที่1นี่เป็น คลิปที่1นี่อาจจะเป็นช่อง7นะผมจะลงมวยช่อง7ให้เป็นคลิปแรกเสมอนะครับนะเพราะว่าถือว่าเป็นช่องที่ผมเน้นเป็นพิเศษแล้วก็เป็นช่องที่ผมเก่งเป็นพิเศษด้วยนะครับสำหรับทางด้านของช่อง7ผลงานของเดือนที่ผ่านมานี่ก็3140ตลอดนะครับนะสำหรับทางด้านของช่อง7นี่อันนี้คือการชี้ตัวเล่นก่อนชกนะครับ เพราะว่าผมจะ วัดผลกันที่การชี้ตัวเล่นก่อนชกอย่างเดียวนะมวยชกแล้ว พลิกไปพลิกมาให้ออกตัวได้ในแบบนี้ผมไม่ถือเป็นผลงานนะครับนะเพราะว่าทุกคนก็ทำได้ครับใครก็ทำได้นะเพราะว่ามวยนี่มันต้องออกตัวซื้อขายอยู่แล้วแต่ว่าการชี้ตัวเล่นก่อนชกเราแม่นนะครับนะผมเชื่อว่า ทำได้ไม่ทุกคนครับนะมีน้อยคนมากครับที่จะสามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้อง ไม่เหมือนคนอื่นนะครับนะผมเป็นคนไม่เหมือนใครอ่ะพูดง่ายๆเลยนะถ้าเกิดว่า ภาคมวยเราให้มวยพลิกกลับมาเป็นต่อแล้วออกตัวแล้วบอกว่าภาคชนะอย่างนี้มันพื้นๆนะสำหรับผมนี่ถือว่าธรรมดามากครับนะ ของผมนี่ถ้าใครชี้ตัวเล่นก่อนชกแม่นนะครับ มวยยังไม่ขึ้นเวทีเลยชี้แล้วนะครับให้เล่นแล้วก็แม่นชนะจริงอะไรประมาณนี้ก็ อย่างเงี้ยผมให้การยอมรับนะแต่ถ้าเกิดว่า มวยชกแล้วให้ค่อยชี้หลังมวยชกขึ้นมวยแล้วอะไรเงี้ย มวยชกไปแล้วบอกว่าโน่นนี่นั่นอะไรนี่ผมไม่เอาครับ ถือว่าพื้นๆใครก็ทำได้ เพราะว่าเรื่องมวยนี่การันตีว่าผมไม่เชื่อใครนะการันตีความสามารถมาเชื่อในเรื่องของความสามารถของตัวเองวิเคราะห์มวยมาดีเช่นกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะขอขอบคุณสปอนเซอร์หรือว่า ผู้ที่สนับสนุนผม มาโดยตลอดนะครับนะเห็นถึงความสามารถของผมตรงนี้ให้การยอมรับนะครับว่าผมวิเคราะห์มวย ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะครับแล้วก็ มีผลงานที่ดีก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดให้กำลังใจมาตลอดนะครับถ้าเกิดว่า ชี้ตัวเล่นก่อนชก ชนะ 4-0 ของแต่ละช่องนี้ก็จะให้โบนัสทันทีครับนะ1กำปั้นทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับนะก็แล้วก็ยังแนะนำให้ผม ลงคลิปให้มากที่สุดนะครับนะเพื่อที่จะ ให้วงการมวยของเรานั้นเดินต่อไปได้นะครับนะใครที่เข้ามาในพอมีเข้ามาใหม่ๆในพอมีข้อมูลมวยไปต่อสู้นะครับนะหรือว่าท่าน ที่อยู่ในวงการนี้อยู่แล้วนะครับอยากจะมีข้อมูลใหม่ๆมุมมองใหม่ๆ ก็นำข้อมูลของผมไปต่อสู้ได้นะครับนะเพราะว่าข้อมูลของผมนั้นเป็นข้อมูลจริงนะครับแล้วก็ผมใช้ข้อมูลนี้กับสมาชิกของผมจริงด้วยนะครับนะ สมาชิกผมนี่เสียเงินค่าสมาชิกให้ผมอ่ะนะก็อาจจะได้การที่จะได้ข้อมูลมวยอะไรประมาณนี้ผมพากย์มวยอะไรนี้ก็ต้องจ่ายค่าบริการ แต่ว่าผมนำมาขึ้นคลิป YouTube ให้ทุกท่านเข้ามาฟังกันนะครับโดยไม่ต้องเสียอะไรนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านอยากจะฟังผมพากย์มวยก็อย่าลืมนะครับใช้บริการกันนะครับการันตีว่าถ้าไม่เก่งจริงอยู่ในวงการนี้ไม่ได้นะครับ <coughs> ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1ครับนะประจำวันที่ 13 มีนาคม 2565 ถ่ายทอดสดในเวลา 16:20 น.เฉพาะอาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวนะทางช่อง PPTV 36 นะครับปกติจะถ่ายทอดในเวลา 11:45 น.แต่ว่าทางเวทีทางช่องทีวีนี่เขาขอเลื่อนเป็นเวลา 16:20 น.นะครับก็ขอชี้แจงกันก่อนว่า ก่อนวันอาทิตย์นี้ มีถ่ายทอดทีวีมวยช่องแรกเลยก็คือช่อง 7 ในเวลา 14:30 น.นั่นเองนะครับ คู่ที่1ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงปิ่นมงคลมูฟออนเชียงใหม่พบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอัศวเทพสิทธิ์หมวดนิดนะครับมวยคู่นี้ชกกันพิกัด122 ปอนด์ สำหรับทางด้านฝ่ายแดงปิ่นมงคลมูฟออนเชียงใหม่นี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในนะก็ดูว่าบูสู้ดีนะครับนะเป็นมวยที่อาวุธมวยไทยนี่ก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วก็หนักแรงแม่นยำด้วยนะครับนะแข้งขวาแม่นซ้ายหน้าออกได้ดีเลยหมัดต่อยแม่นศอกอันตรายครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเดิมนอกหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเดินมวยก็มีอาวุธนำด้วยนะครับนะเตะต่อยนำปล้ำรับตีกดแขนไล่แขนแต่ตัวไวเด้งสู้คนในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวนะเป็นมวยที่ขวางหน้าตีเจ็บนะครับหน้าหมุนบิดกระชากลากตีท่าทรหดดีครับนะสมองมวยดีครับหัวจิตหัวใจก็ถือ100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของปิ่นมงคลอุบมูฟออมเชียงใหม่ชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก5 ครั้งยังไม่เคยแพ้นอกใครนะครับนะ ก็เป็นนักมวยจากจังหวัดอุดรธานีชกครั้งล่าสุดก็เมื่อวันที่ 5 เดือนมีนาคม 2562 วันนั้นชกพิกัด122 ปอนด์ก็คือพิกัดนี้เลยนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอัศวเทพสิทธิ์หมวดนิดนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงดูว่าจะได้ลอยด้วยนะครับนะสมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับนะอาวุธมวยไทยก็ถือว่าครบเครื่องนะรุกรับได้เก็บการอาวุธของผู้ชกก็ถือว่าทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับนะมีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่าความหนักแรงของอาวุธนี้ยังเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดง อาวุธมวยหลักๆนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ออกได้ดีหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายมากๆครับนะทีมได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่จะอาวุธว่องไวชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับ ประกบในนี่ดูว่าจะเป็นรองนะก็กดแขนไล่แขนแต่งตัวไว้เด้งสู้ข้างในก็ถือว่าทำได้ดีด้วยนะครับนะแล้วก็เป็นมวยที่มีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวตามจังหวะมวยนะครับนะแต่ว่ามีลูกตั้งแขนนะตั้งแขนระยัดเข้าไปนี่ก็ถือว่าทำได้แก่งเด้งเข่าในสู้ได้ตลอดเช่นกันก็หมัดศอกออกสองสู้อันตรายครับในสมองมวยดีว่าจิตหัวใจก็ถือ100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของ ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชกไปที่เมืองกรุงมาก็ประมาณสัก20 ครั้งได้นะครับนะเคยแพ้น็อกให้กับทางด้านของชกในเวทีเมืองกรุง3 ครั้งนะครับ แต่ว่ากระดูกมวยเบอร์มวยการผ่านมวยนี่ผมดูว่าจะดีกว่าทางด้านของฝ่ายแดงเพราะว่าชกเวทีมันโครงมากกว่านะครับนะเมื่อคู่นี้ก็คู่ขี้สูสีนะทางด้านฝ่ายแดงนี่ยังใหม่ๆอยู่นะครับนะส่วนด้านของฝ่ายน้ำเงินก็เก๋าเกมกว่านะครับก็ พิจารณาในประเด็นนี้แล้วก็ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินครับนะอัศวเทพสิทธิ์หมวดนิด ดูว่าน่าจะมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ได้นะครับนะโดยให้อัตราสัดส่วนอยู่ที่ 55% นะครับนะเนื่องจากว่าทางด้านของฝ่ายแดงอาวุธมันนั้นหนักแรงกว่าแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่จะได้เปรียบรูปร่างสูงลอยกว่าแล้วก็กระดูกมวยเวทีมันกรุงมากกว่าเท่านั้นเองนะครับนะก็พลิกไปพลิกมาคู่ขี้สูสีนะชี้ตัวเล่นในขณะนี้ก็ยังชอบที่ทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอัศวเทพ สิทธิ์หมวดนิดนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก้องพัทยาสิทธิ์พัทยาพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน้องบิวสิทธิ์ปาโอมวยคู่นี้ชกกันพิกัด117ปอนด์สำหรับทางด้านฝ่ายแดงก้องพัทยานี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลุกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในอาวุธมวยไทยนี่จะครบเครื่องแต่ว่าไม่ได้หนักแรงมากนักนะครับนะอาวุธมวยหลักๆในแข้งขวามันครับซ้ายหน้านี่ถือว่าออกได้ดีหมัดศอกก็ออกตลอดแล้วครับถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกัน เดินมวยก็มีอาวุธนำครับเตะต่อยนำปล้ำรัดมาตีกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปได้สู้คนไหนก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวาหน้ายัดไส้ดันแทงก็แรงลึกมีหมัดมีศอกออกส่วนสู้อันตรายครับเนี่ยตึกทอสมองโมเดลหัวจิตใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของก้องพัทยาสิทธิพัทยานี่ก็ชกเวทีมวยมาประมาณสัก5 ครั้งยังไม่เคยแพ้น็อกใครแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครด้วยนะครับนะก็ดูว่าน่าจะชกกัน5 ยกอะมวยคู่นี้เนี่ยดูว่าจะชกกันครบ5 ยกนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินคู่ชกครับน้องบิวสิทธิ์ปาโอก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกนะ แล้วก็เป็นมวยที่ถ้าเกิดว่าโดนอาวุธมวยหนักๆแรงๆนี่จะมีวูบวาบไปรวนถ้าทรหดนี่ผมรู้ว่าจะเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดง อาวุธมวยหลักๆนี่แข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ออกได้ดีนะหมัดต่อแม่นแล้วก็มีศอกที่ไหนครับถีบได้ทั้งสั้นทั้งขวาจังหวะนอกว่องไวเหลี่ยมนอกหักลมเททิ้งก็ถือว่าทำได้ดี ประกบในผมดูว่าเป็นรองนะมีทั้งขึ้นคอมีทั้งขึ้นคอมีทั้งลงเอวนะแต่ว่าถ้าเจอคู่ชกกดแขนนี่จะขึ้นคอยากครับนะบางครั้งบางคราวนี่ก็อาจจะ รวบเอวลงเอวลงล่างใส่เองอ่ะนะคู่ชกยังไม่ทันขึ้นคอเลยตัวเองก็ชิงลงเอวซะก่อนนะครับนั่นก็ดูว่าจะเสียเปรียบนะความแข็งแกร่งแข็งแรงนี่ดูว่าจะเป็นรองแล้วก็โดนหมัดโดนศอกนี่จะออกอาการวูบวาบเรรวนตลอดเลยนะ ดูว่าถ้าทรหดภายในนี่จะเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงข้อมูลทางด้านเทคนิคของฝ่ายน้ำเงินน้องบิวสิทธิ์ปาโอนี่ชกเวทีเมืองกรุงมาก็ประมาณสัก10 ครั้งเคยชนะน็อกชก3 ครั้งและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนะครับ มวยคู่นี้ก็เคยชกกันมานะครับนะเคยชกกันมาเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2565 เป็นทางด้านของฝ่ายแดงครับก้องพัทยาสิทธิ์พัทยาเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป นะก็วันนั้นชนะกันด้วยลูกแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็ในเรื่องของอาการมวยด้วยนะครับนะทางด้านของฝ่ายแดงโดนแล้วเฉยๆอ่ะแต่ว่าทางด้านของน้องบิวนี่โดนแล้วก็มีอาการสะดุ้งวูบวาบตลอดเลยนะมาเจอกันใหม่นัดนี้ก็ ก็รูปเกมก็คงจะไม่ต่างไปจากเดิมนะครับนะทางด้านฝ่ายแดงก็คงจะเดินเข้าหาทางด้านฝ่ายน้ำเงินตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือก การออกอาวุธของทางด้านฝ่ายแดงนั้นหนักแรงแม่นยำกว่านะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินตั้งรับจับทางนี่เวลาโดนอาวุธหนักๆแรงๆก็มีสะดุ้งตลอดนะวงในทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนี่เวลาไปจับในนี่จะชิงขึ้นคอก่อนเพราะฉะนั้นจะได้เปรียบก่อนนะแต่ว่ารูปเกมก็คงจะคู่คี่สูสีพลิกกันไปพลิกกันมาวัดกันปลายๆก็ยังเห็นว่าทางด้านของก้องพัทยาศิษย์พัทยาครับมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้เนี่ยอัตราสัดส่วนอยู่ที่ 60% ที่ตัวเลขในขณะนี้ก็ยังชอบไปที่ทางด้านของฝ่ายแดงก้องพัทยาศิษย์พัทยาน่าจะย้ำแค้นเอาชนะไปได้อีกครั้งด้วยท่าทรหดและก็หัวใจที่ดีกว่านะครับ คู่ที่3ครับคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้ครับเป็นมวยแทนนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่เป็นมวยแทนนะครับแก้วกังวานพริวมาโยพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ตักศิลาเสถียรมวยไทยนะครับตักศิลาสติสันติมวยไทยนะครับ <coughs> มวยคู่นี้ก็ชกกันที่พิกัด 142 ปอนด์สำหรับทางด้านของฝ่ายแดงแก้วมงคลก็เป็นมวยซ้ายครับรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องครับลูกรับได้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งนอกมีทั้งในชกวงนอกเก่งกว่าวงในแต่ว่าหยุดหายไปนานประมาณสัก2 ปี อาวุธมวยหลักๆของทางด้านฝ่ายแดงก็แข้งซ้ายแม่นขับขวาหน้าออกได้ดีหมัดต่อแม่นศอกอันตรายถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกเนี่ยยุบว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งก็ถือว่าทำได้เก่งเลย ประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปเด้งสู้เขาในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวาหน้าจะใส่เป็นแทงก็แรงลึกนะประเภทเก่าเก๋าเกมอ่ะนะชกมวยมานานผ่านมวยดีๆมาเยอะหักเหลี่ยมหักนี่เหลี่ยมหักล้มเตะทิ้งนี่ถือว่าเก่งนะครับในวงในนะเวลาประกบในนะครับนะก็มีหมัดมีศอกออกสวนสู้อันตรายนี้ติดตัวข้าสมองมวยดีหัวเจ็บใจก็ถือว่า100% ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านของแก้วกังวานพิวาโยนี่อายุ 26 แล้วนะครับนะสูง 172 เซนติเมตรจากโคราชชกครั้งล่าสุดนี่ตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 12 ปี 63 ก็ผ่านมาประมาณสัก 2 ปีวันนั้นในชกมา 140 ปอนด์นัดนี้ชก 142 ปอนด์ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินตักศิลาเสถียรมวยไทยนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยนี่ฝีมือครบเครื่องครับตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เก็บการอาวุธของคู่ชกนี่ก็ถือว่าทำได้ดีมีทั้งมวยมีทั้งนอกมีทั้งในเดินมวยได้ถอยมวยเป็นชกมวยจุกจิกคู่ชกจะเข้าถึงตัวยากแล้วก็ชกอยู่ที่เวทีแห่งนี้สม่ำเสมอกว่านะครับ อาวุธมวยหลักๆในแข้งขวาแม่นครับซ้ายหน้านี่ออกได้ดีนะหมัดศอกก็ดูออกตลอดถีบได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจังหวะนอกนี่วุฒว่องไวเหลี่ยมนอกหักล้มเททิ้งแก่งเลยนะ ประกบในกดแขนไล่แขนแต่งตัวไปได้สู้กันในก็ถือว่าทำได้ดีแล้วคอตีเหนียวขวาหน้าจะใช้ดันแทงก็แรงลึกด้วยนะครับแล้วก็มีเหลี่ยมหักล้มเททิ้งก็ถือว่าเก่งนะวงในในชกจุกจิกใช้ได้นะครับนะคู่ชกนี่จะขึ้นคอยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าคู่ชกขึ้นคอได้บางครั้งบางคราวตัวเองก็ปลายๆก็มียุดมีย่อนเหมือนกันนะครับ ก็ทางด้านของฝ่ายแดงตักศิลานี่ก็อายุ 28 ปีนะอายุ 28 ปีทางด้านฝ่ายแดง 26 ก็เป็นมวยเก่าเกมด้วยกันทั้งคู่นะ ปลายๆก็คงจะ จะวัดกันอยู่ที่สภาพของใครจะดีกว่ากันนะครับนะแต่เห็นว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินตักศิลาชกอยู่สม่ำเสมอกว่าแล้วก็ฝีมือมวยไม่แตกต่างกันนะครับนะจังหวะความไวเนี่ยจะไวกว่ามีโอกาสออกนำก่อนนะครับถ้าจะแพ้ก็พลิกแพ้ปลายๆเหมือนที่เคยแพ้มาตลอดนะครับนะก็ชี้ตัวเล่นนะครับนะชี้ตัวเล่นก่อนชกในขณะนี้ก็ให้ทางด้านของตักศิลาสันติมวยไทยมีโอกาสที่จะชนะในนัดนี้ในสัดส่วนอยู่ที่ 60% นะครับนะก็ชี้ตัวเล่นก็ชอบไปที่ทางด้านของตักศิลาสันติมวยไทยนะครับ สำหรับคู่ที่4นะครับเป็นการเอามวยคู่ที่5มาชกอยู่นะครับตอนนี้ก็ผมก็ไม่วิเคราะห์วิจารณ์นะเพราะว่าไม่รู้จักนะไม่รู้จักจริงๆหาข้อมูลหมดแล้วหาไม่เจอเลยเพราะปกติจะชกเป็นคู่ที่5แต่ว่ามวยนี่เปลี่ยนถอนแทนกันเยอะนะครับช่องนี้ก็เลยเอาคู่ที่5มาตั้งไว้เป็นคู่ที่4นะครับนะก็วิเคราะห์วิจารณ์ไว้3คู่แล้วก็คงจะพากกันแค่3คู่นี้ด้วยนะครับเพราะว่าคู่ที่4ไม่มีคนรู้จักก็คงจะไปพากกันที่ช่อง อมรินทร์ทีวีกันต่อนะครับนะ ก็คงจะพากกันแค่คู่เอก3คู่นะครับนะเพราะว่าช่องมวยช่องอมรินทร์นั้นดีกว่านะครับ <coughs> ก็ครบถ้วนกันทั้ง3คู่นะก็ช่องนี้นี่3คู่นะครับนะก็ ท่านใดยังไม่มีตัวช่วยนะครับนะข้อมูลมวยแน่นๆนะก่อนมวยชกนี่รู้หมดครับนะทรงมวยนักมวยแบบไหนอย่างไรนะก็มวยหัวเป็นมวยไทยครับนะดูว่า ข้อมูลมวยก่อนชกไม่เป็นสองรองใครในสยามประเทศนะครับนะมวยหูเดือนละ 1,000 บาทรายสัปดาห์ก็สัปดาห์ละ300 บาทครับนะสำหรับมวยหูรายเสียง VIP ก็เดือนละ700 บาทภาคด้วย 5G ไวใกล้เคียงกับมวยหูมากที่สุดแล้วนะครับนะก็ ขอยืนยันกับทุกท่านทุกครั้งครับว่าข้อมูลมวยที่ผมนำมาลงคลิป YouTube นั้นผมตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่อย่างเต็มความสามารถแล้วนะครับผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับนะถ้า มวยแพ้ก็ว่ากันใหม่ครับนะมวยแพ้นี่ผมก็มาลงให้ใหม่ครับนะมวยชนะก็ไม่เคยคุยโม้โอ้อวดแต่อย่างใดนะครับนะคลิปนี้เป็นคลิปที่7นะครับนะสัปดาห์นี้ก็ลงกัน7คลิปเลยนะครับนะแล้วก็ค่อยมาประเมินกันครับว่าเมื่อผลการแข่งขันออกแล้วนี่ผมชี้ตัวเล่นก่อนชกนี่ใน YouTube นี่ จะชนะได้สักกี่คู่นะครับนะก็ขอทุกท่านลุ้นกันต่อไปนะครับนะลุ้นกันยาวๆไปจนถึงวันอาทิตย์แล้วก็ มวยแพ้ชนะแบบไหนอย่างไรทุกท่านก็รู้กันอยู่แล้วว่าผมมีฝีมือมวย มีฝีมือในการวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะก็ฟังติดตามกันนะติดตามกันต่อๆไปก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับนะที่ได้เข้ามา ก็ ช่วงนี้ก็มียอด sub เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะมียอด sub ในเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ต้องขอขอบคุณ ที่กดติดตามกด Subscribe แล้วก็ขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนด้วยนะครับนะที่แนะนำให้ลงคลิปเยอะๆนะครับนะเพื่อที่จะสร้างสรรค์วงการมวยไทยของเราให้ก้าวเดินต่อไปได้นะครับนะเพราะว่าเราผ่านช่วงวิกฤต โควิดกันมาพอสมควรแล้วนะครับนะเชื่อว่าต่อไปวงการมวยไทยของเราก็คงจะดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับนะโดยมีผมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนนะครับนะในการขับเคลื่อนให้วงการมวยของเรานั้นสามารถเดินต่อไปได้ด้วยการนำข้อมูลมวยที่วิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกมาลงทาง YouTube ให้ ทุกท่านที่สนใจอยากจะฟังข้อมูลหรือว่าท่านที่เข้ามาใหม่ๆนะครับต้องการเข้ามาต่อสู้ในวงการมวยมีข้อมูลไปต่อสู้พอที่จะสู้กันได้นะครับนะสู้แล้วได้บ้างเสียบ้างอะไรบ้างก็ยังพอได้ลุ้นได้เชียร์กันอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วสู้ไม่ได้เลยก็จะออกไปกันหมดนะครับนะซึ่งผมเองก็เป็นห่วงนะโดยเฉพาะ <coughs> หน้าใหม่ๆนะ คนใหม่ๆแล้วก็ผู้หญิงนะผู้หญิงนี่ตอนนี้ก็ อยากจะให้เข้ามาวงการมวยเยอะๆนะสนับสนุนผู้หญิงให้เข้ามาแล้วก็ข้อมูลมวยอะไรต่างๆนี่ถ้าเกิดว่าสนใจก็สมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับสำหรับ ผู้หญิงหรือว่าสุภาพสตรีนะครับว่าไม่ต้องกลัวนะครับนะข้อมูลผมนี่สามารถที่จะต่อสู้กับ ผู้ชายได้เลยนะครับนะ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่า จะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะแต่ว่าการวิเคราะห์มวยของผมนั้นก็มีให้ทุกวันอยู่แล้วนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ